ทุกเช้า พบความรู้สึกที่คุ้น อยากอุ่นเหมือนใครทำไมไม่มา อยากจะ กอดตัวเองเหงา ไม่มีใครกอดสักครั้ง คนที่ผ่านเข้ามาไม่เคยเอื้อมไป หัวใจ แอบมองคนไหน เขามีใครห่วงใจทั้งดวง มันร้อนจะมีหรือเปล่า คนคนนี้ไม่เคยถูกรักไม่เคยสักที แค่อยากถูกรักให้ใจดวงนี้ไม่อ้างว้างอยู่ได้ ใครพอจะมีไหมรักดี ยินดีไม่ที ได้ไหม ขอแค่พอ มีหัวใจ นิดหนึ่ง ทุกครั้ง ฝันถึง แค่สักคน แค่สักคน ฝันดี แอบมองคนไหน เขามี ใคร ใจที่ดวง มันร้อนจะมีหรือเปล่า คนคนนี้ไม่เคยถูกรักไม่เคยสักที แค่อยากถูกรักให้ใจดวงนี้ไม่อ้างว้างอยู่ได้ ใครพอจะมีไหมรักดี ยินดีในที่ได้ไหม ขอแค่พอ มีหัวใจ นิดหนึ่ง หัวใจ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ flukethestar5นะครับ ก็วันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสมีมินิคอนเสิร์ตนะครับฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมแฟนคลับทุกคนเลยนะครับแฟนคลับแกลนสิงโตด้วยนะครับแล้วก็แฟนคลับฟลุกนะครับขอบคุณมากครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือ ต้องบอกว่าขอขอบคุณ guest ของคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคือสิงโตกับแกนนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะ รอเล่นนะครับผม ก็ดูจาก ที่ผ่านไปแล้วสองคนนะครับก็สนุกสนุกกันทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ก็ฟลุกก็อยากจะขอมาแนว ช้าๆนะครับผมวันนี้ก็อยากจะร้องเพลงช้าหลายเพลงนะครับให้ฟังเลยครับมีเพลงมาฝากเยอะแยะมากมายนะครับ ถ่ายรูปเหรอครับ เขาบอกให้มาร้องเพลงอย่างเดียวฮะ มีอีกหนึ่งบทเพลงนะครับผมที่ คิดว่าหลายคนนะครับคงอยากฟังนะครับ นะฮะฟุกก็ไม่แน่ใจว่าจะร้องได้ดีเหมือน ที่เคยร้องไว้หรือเปล่า แล้วครับไปฟังที่บ้านไหมครับ นะฮะ ก็ถ้าเกิดเป็นสิงโตนะครับเขาก็จะบอกว่า เธอยังจำมันได้ไหมเพลงนี้นะฮะก็ขอยืมมาใช้หน่อยนะครับขอโทษแฟนคลับสิงโตด้วยครับเธอยังจำมันได้ไหมเพลงนี้ครับ